เปิดภาพสมัยละอ่อน เก้าสามีของทองดีในทองประกายแสด กับพัฒนาการความหล่อตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบัน เริ่มกันที่พีทพิสุทธิ์รับบทโดยเก้าจิรายุ หนุ่มทรงช่าง สามีคนแรกผู้เป็นรักครั้งแรกของทองดี และเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวในการหนีไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองของทองดี โดยบทนี้หนุ่มเก้านั้นแสดงออกมาได้ดีมากๆ และเรารู้ถึงความรักที่พิสุทธิ์มีให้กับทองดี งานนี้หนุ่มเก้าขอวางไมค์ชั่วคราว มาถ่ายทอดการเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางชีวิตของทองดี วีระชัยรับบทโดยเอียงสิทธา สามีคนที่สองของทองดี หนุ่มเนื้อทรงรวย ลูกชายเจ้าของห้องเช่าและตลาดสด ที่มาดูแลทองดี หลังจากสูญเสียพีทแฟนคนแรก และกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของทองดี ที่จะต่อลมหายใจให้เธอนั้นได้มีที่พักพิงนั่นเอง นอกจากฝีมือทางด้านการแสดงแล้ว หนุ่มเอียงยังเป็นอดีตศิลปินบอยแบนด์วงลูกี้บีบีอีกด้วยล่ะครับ สารวัตรมิตรรับบทโดยสนยุค หนึ่งในบทนี้สารวัตรมิตร น้องชายของเฮียบุญ เป็นหนึ่งในเก้าสามีของทองดี เป็นผู้ชายที่ทองดีรักอย่างจริงใจ และหวังจะใช้ชีวิตคู่ด้วย แต่มิตรกลับมองว่าทองดีเป็นผู้หญิงที่แลกมาด้วยเงินเท่านั้นเอง งานนี้หนุ่มสนยุคนั้นก็ตีบทแตกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เสี่ยบุญรับบทโดยเต๋าสมชาย ต้องบอกเลยว่าสำหรับพี่เต๋านั้นคือนักร้องและนักแสดงฝีมือดี ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ สามสิบ ปี และมีผลงานมากมายให้เราได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดกับบทบาทเฮียบุญเจ้าของสถานบันเทิง ผู้ซึ่งมีอิทธิพล เมื่อได้พบทองดีก็หลงไหลในความสวย และชอบความเป็นผู้หญิงใจเด็ดกล้าได้กล้าเสียของเธอ มนตรารับบทโดยเจเจตพิพัฒน์เป็นอีกหนึ่งพระเอกมากฝีมือ ที่ล่าสุดกับบทมนตราหนุ่มนักดนตรีที่เล่นดนตรีอยู่ในผับที่ทองดีไปทำงาน ซึ่งเขารับรู้เรื่องราวในชีวิตของทองดีด้วยความเห็นใจ และเกิดเป็นความรักขึ้นมา โดยที่ไม่รู้สึกรังเกียจทองดี แม้เธอจะมีสามีมาแล้วหลายคน เขาจึงเป็นชายหนุ่มผู้เป็นความหวังครั้งใหม่ของทองดีนั่นเอง บีที รับบทโดยโอ๊ตปราโมทย์เป็นนักร้องเสียงดีที่มีผลงานเพลงให้เราได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดก็ได้มีผลงานละครให้เราได้ชมกันในบทบาทของ บี ที ช่างภาพฝีมือดีที่ทำให้ทองดีมีความหวังว่าหากได้รับการสนับสนุนจากเขา เธอจะก้าวไปเป็นดาราได้อย่างที่ฝันเอาไว้ แต่ บี ที กลับเป็นเพียงผู้ชายที่หวังในตัวทองดีเท่านั้นเอง แดม รับบทโดยตุมตามยุทธนา จากนักร้องเสียงดีที่ก้าวมาเป็นพระเอกละครที่มีผลงานการแสดงให้ได้ชมมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดกับบทบาทแดมผู้กำกับละครที่ให้ความหวังกับทองดีว่าเธอจะได้เป็นนางเอกในผลงานที่เขากำกับ แต่แดมแค่ต้องการจะหลอกทองดีเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นการรับบทร้ายครั้งแรกของหนุ่มตุมตามนั่นเองครับ โลม รับบทโดยอาร์ตพศุตม์คุณชายหมูกรอบสุดหล่อที่เว้นช่วงรับงานแสดงไปนานถึงสองปีพอหันไปลุยธุรกิจหมูกรอบแบรนด์คุณชายหมูกรอบจนประสบความสำเร็จและกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในบทบาทโลม ลูกน้องคนสนิทของรัฐมนตรีประจักษ์เป็นผู้ซึ่งมีส่วนทำให้ชีวิตของทองดีก้าวไปสู่จุดที่สูงที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็ทำร้ายเธอเช่นกันโดยมาดนิ่งๆนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่ประจักษ์รับบทโดยพี่ก้องสหรัฐผู้ซึ่งมีอิทธิพลและเป็นผู้ที่ทำให้ทองดีก้าวไปสู่การเป็นทองประกายหญิงสาวซึ่งมีพร้อมทั้งชื่อเสียงเงินทองและเกียรติยศอย่างที่เธอต้องการแต่จะยาวแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของทองดีซึ่งการรับบทรัฐมนตรีประจักษ์ในครั้งนี้เป็นการพลิก character ของพี่ก้องสหรัฐที่แฟนๆพี่ก้องต้องไม่พลาดแล้วล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ